ตอนนี้เต้จะเลี้ยงเป็นปลาซิวเข่าหรือปลาซิวควายค่ะ ค่ะแต่ก่อนเนาะค่ะเต้กะเลี้ยงปลาซิวอ่าวบ้านเฮาอยู่แล้วเนาะค่ะแล้ววันนี้ก็มีลูกค้าสนใจ แต่ว่าทางนี้ของใต้เนี่ยมันจะบ่มีแม่น้ำใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็ คือว่าลูกค้าก็สนใจล่ะเป็นหลัก วันนี้ก็เลยไปหามาเลี้ยงค่ะ
ครับ
สร้างพ่อแม่พันธุ์มาเลี้ยงคือกันเนาะค่ะ
เป็นจังไดครับเลี้ยงยากบ่ครับปลาซิว
เลี้ยงบ่ยากค่ะเลี้ยงง่ายๆเขาสิเลี้ยงแบบบ่อดินก็ได้เลี้ยงแบบกระชังบกหรือบ่อซีเมนต์ก็ได้ค่ะ ของใต้นี่จะให้ไข่ผำนะคะแล้วก็ห้ำอ่อนเป็นหลักค่ะ ถ้าเป็นบ่อดินเนาะแต่ก็จะให้ พวกไข่ผำเป็นหลักค่ะ แล้วก็ยามมื้อแลงก็ไปเสริมด้วยห้ำอ่อนเนาะค่ะ แล้วก็ถ้าไปเป็นกระชังบกแบบเนี้ยค่ะแต่ก็สิให้ ห้ำอ่อนห้ำแบบอ่อนๆเลยค่ะห้ำที่ว่าลงสีใหญ่น่ะเพราะว่ามันจะบ่เฮ็ดให้น้ำเฮาเสีย ค่ะ แล้วเราก็เสริมด้วยไข่ผำเพราะว่าโปรตีนมันสูงนะคะ
ครับ
จ้ะ
แล้วบัดนี้อันเลี้ยงในกระชังบกอยู่สิเขาเปลี่ยนน้ำดูบ่ครับ
บ่ค่ะ แต่จะบ่มีการเปลี่ยนน้ำค่ะ คือว่าถ้ามันมีเศษขี้มันเนาะหรือมีเศษตะกอนจังซี่เฮาก็ใส่สายยางดูดออกไหมค่ะแล้วเฮาก็เพิ่มน้ำใหม่เข้าไปเพื่อว่าเป็นคล้ายๆจังการลักน้ำเนาะพอถือปลาซิวถึงน้ำใหม่ก็สิไข่ก็สิออกลูกจังซี่ไหมค่ะ ค่ะ
บัดนี้เฮา เลี้ยงโดนมาไดครับ มันจังสิพอได้จับเอาไปเฮ็ดแนวกินได้
ค่ะถ้าเป็นแม่พันธุ์เนาะค่ะสมได้แม่พันธุ์จากใจไปนี่ก็สิเป็นอายุ9 เดือนขึ้นไปเนาะค่ะแล้วก็สิตั้งท้องแล้วเนาะค่ะเพราะว่าการขนส่งของแต่นี่จะเฮ็ดให้มันตั้งท้องแล้ว ถึงจะส่งลูกค้าเพราะว่าถ้าเอาไปนี่ก็ประมาณเดือนครึ่งค่ะ ถึงจะออกลูกเพราะว่ามันจะเป็นไข่อ่อนๆเนาะค่ะตอนนี้มันหมดหน้าฝนแล้วเนาะค่ะเขาก็เปิดน้ำให้เขาเล่นก็สิเป็นท้องอ่อนๆอยู่เพราะไปฮอดลูกค้าก็สิอยู่ประมาณเดือนครึ่งก็สิออกลูกนะคะก็เลี้ยงไปอีก4-5 เดือนก็สามารถจะบริโภคได้แล้วค่ะ ถ้าเป็นแม่พันธุ์เนาะค่ะแม่พันธุ์โตโตนี่ มันสามารถออกลูกได้เกือบ เกือบพันโตค่ะ ถ้าเป็นแม่พันธุ์ที่โตใหญ่อ่ะแต่สำหรับอายุ9 เดือนนี่ อัตราการรอดเฮาตีอัตราการรอดกับประมาณ200 ถึง 300ตัวนะคะต่อแม่พันธุ์ตัวหนึ่งค่ะ
มันตายง่ายปะคุณตาย
สำหรับถ้าเฮาเลี้ยงเนาะค่ะ ก็ จะสิมีการตายนี่ก็สิว่าตายง่ายค่ะก็สิตายเมื่อที่ว่าอากาศมันเย็นจัดหรือร้อนจัดแค่นั้นค่ะ ค่ะ
เขาต้องใส่ออกซิเจนนำบ่ครับ
ออกซิเจนนี่แต่จะใส่เมื่อที่ว่าอากาศเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแบบฮวบฮาบเลยใช่ไหมคะจังมือเนี่ยมันหนาวจัดจังซี่ค่ะ ก็ต้องใส่ให้เขาเพราะว่าออกซิเจนใต้น้ำมันจะหน่อย มันจะเห็นให้ปลาซิวเขานอกได้จังซี่ไหมคะ
คือยังปลาธรรมชาติที่ว่ายามหน้าหนาวแล้วมันนอกน้ำมันตายน้ำจังซี่บ่
แม่นค่ะแม่นค่ะแม่น
โอ้เฮาก็เพิ่มออกซิเจนเข้าไป
จ้าแม่น
แล้วบัดนี้อันปลาซิวควายนี่กับปลาซิวอันบ้านเฮาธรรมดาธรรมดาจังซี่มันต่างกันจังไดครับ
ลักษณะของเขานะคะถ้าเป็นปลาซิวควายเนี่ยค่ะ มันจะมีหางดำแถบดำนะคะหรือว่าตรงกลางมันก็จะเป็นแถบดำแถบตรงกลางนี่มันก็สิขึ้นอยู่กับสภาพน้ำอีกเขาก็สังเกตตรงปลายหางมันค่ะ จะเป็นมีแถบดำอันนี้เขาเอิ้นปลาซิวควายหรือปลาซิวเข่าค่ะ ถ้าเป็นปลาซิวบ้านเฮาก็สิแยกเป็น2ประเภทเนาะค่ะปลาซิวบ้านเฮาก็สิเป็นจังบ้านใต้ก็สิเอิ้นปลาซิวหางแดงหรือว่าเป็นปลาซิวอ้าว
ครับ
ค่ะนี่แหละปลาไอ้ที่ว่าบ้านหมู่ใต้เอิ้นปลาซิวหางแดงก็มันจะออกหางแดงๆเนาะถ้าเป็นปลาซิวอ้าวบ้านหมู่ใต้ก็สิเป็นตัวใหญ่แต่ว่าหางขาวแต่ว่ามีหนวดค่ะ
อันนี้คุณไตได้พันธุ์มาใส่ครับ
อันนี้พันธุ์นี่ก็สิที่แรกได้ก็สร้างเพิ่นมาเนาะค่ะสร้างเพิ่นมาตัวละ40 บาท จ้าแล้ววันนี้ก็ พอไปเล่นน้ำมูเนาะค่ะก็ได้ก็มีหมู่แนะนำไปเอาทางแม่น้ำซีมาเนาะค่ะมาเลี้ยง
ครับ
ก็ได้มาจากทางแม่น้ำซีบ้านเฮาอีก กลุ่มหนึ่งค่ะ ก็สิมี2สายพันธุ์ก็ซื้อได้มาจากทางเหนือไอ้ทางลพบุรี
ครับ
แล้วก็ทางเหนือแล้วก็สารคามบ้านเฮาค่ะ ปลาซิวควายเนี่ยค่ะ
เมนูแซ่บของเขาเนี่ยอันเวลาเขาเอามาประกอบอาหารเนี่ยเฮ็ดอิหยังกินแซ่บครับ
อาจจะเป็นปลาซิวอันนี้ค่ะต้มก็แซ่บค่ะปลาซิวควายต้มก็แซ่บหรือว่าหมกก็แซ่บมันค่ะปลาซิวเนี่ย
หมกกระแซ่บน้ำบ้านเฮาอีสานก็สิเป็นหมกเนี่ยเนาะ
จ้าแม่น แม่นค่ะแม่น
โอ้ มานี่อันข้อดีของการเลี้ยงปลาซิว
ค่ะ
ควายนี่บอกท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะข้อดีก็คือเฮาได้ เฮ็ดเป็นประกอบอาหารเนาะค่ะบ่ได้ไปจับถ้าเลี้ยงบ่อแบบนี้ก็สามารถจับเฮาอยากยามใดก็สามารถจับกินได้เลยไหมคะถ้าเป็นบ่อดินก็สามารถเลี้ยงได้แล้วก็ บริโภคในครัวเรือนแล้วก็สามารถนำไปจำหน่ายได้สิไหมคะ ค่ะ
มานี่ไทบ้านเพิ่นแปลกว่าเขา เลี้ยงปลาซิว
ค่ะ
จังซี่เพิ่นวางได้ครับ
โอ้ว่าคือในหมู่บ้านนี่บ่มีใครเห็นด้วยอะค่ะ
ครับ
ค่ะมีแค่แต่เลี้ยงผู้เดียวก็คือไปชวนเพิ่นเลี้ยงเมื่อเฮาบ่พอที่ว่าจำหน่ายจังซี่ไหมค่ะเพิ่นก็ คือว่าความคิดติดลบไปแล้วจังซี่ไหมค่ะ
ครับ
จ้ะ
มื้อนี้ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรได้มีโอกาสมาถ่ายคนดังเนาะออกทุกช่องเลยตอนนี้
จ้ะ
<laughs> ผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับ ที่ได้นำมาเบิ่งคุณตายเลี้ยงปลาซิวนะครับ
ค่ะ
มานี่เฮาเลี้ยงแล้วเฮาไปขายไสครับคุณตาย
ถ้าเป็นตามที่ได้เลี้ยงแรกๆเนาะค่ะที่ว่ากลุ่มไอช่องออนไลน์ท่านได้เขายูทูบเบอร์ท่านได้เขาสิไหมคะแล้วก็ขายตามหมู่บ้านค่ะขายตามหมู่บ้านก็20-30ก็ได้เซามื้อละ300-400จังซี่ไหมค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ เพราะถ้าเฮารู้จักตลาดออนไลน์นี่เฮาก็ขายแม่พันธุ์เป็นหลักค่ะ
ครับ
จ้ะ
ขายยังไงครับแม่พันธุ์
แม่พันธุ์นี่ก็เริ่มต้นที่ตัวละ9 บาทค่ะ
ตัวละ9 บาท
จ้ะแม่นค่ะอายุ9 เดือนขึ้นไปค่ะ
วันนี้เขาสามารถแยกได้ไหมครับ ตัวผู้ตัวเมีย
แยกได้ค่ะ
โอ้ลักษณะมันต่างกันยังไงครับ
ลักษณะนี้ตัวผู้นี่จะเป็นตัวเรียวยาวค่ะเขาสามารถมองได้เลยว่าเป็นตัวผู้
เอาเขาเบิ่งด้วยตาเปล่าเขารู้เลยเขาเป็นผู้เลี้ยงเขาอยู่กับมันเขา
แม่นค่ะแม่นค่ะ แม่นค่ะจ้าแม่น
ฮู้แล้วมันเถอะ
ค่ะ
บานี้วิธีการส่งเขานี่ส่งยังไงไปส่งไปให้ลูกค้าไกลๆนะครับ
แต่ก็สิส่งตามรถทัวร์ค่ะรถทัวร์อัดออกซิเจนเหมือนถุงปลาทั่วไปนะคะ แพ็คใส่เหมือนถุงปลาทั่วไปแล้วก็อัดลังโฟมไปค่ะ
ครับ อ๋อแบบว่าคือยังงั้น ที่เขาเจ้าอ่อนใส่ออกซิเจนที่เขาขายปลานำข้างทางน่ะติ
แม่นค่ะ แม่น
อ๋อ ผมก็สงสัยว่าส่งให้ลูกค้าได้
ค่ะ
มานี่ผลตอบรับดีป่ะครับ
ก็ผลตอบรับก็ดีค่ะ
ทำรายได้ให้เฮาได้หลายปานใดล่ะ
ก็
พอเปิดเผยได้ป่ะครับ
ก็มื้อละ ที่ว่าส่งเนาะค่ะ แต่ก็สิส่งมื้อประมาณมื้อละ 100 ตัว
มื้อละ 100 ตัว
ก็มื้อละ
โอ้ 900 ละ
แม่นค่ะ แล้วมื้อก็ 200-300 จังซี่ค่ะ แล้วแต่มื้อจังซี่แหมค่ะ
โอ้
ค่ะ จ้ะ
ก็เป็นอาชีพที่ดีนะครับเนาะ ท่านผู้ชม FC รับชมจากช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรนี่จากไสแน่ก็เม้นมาบอกแน่นะครับผม มานี่สุดท้ายช่องทางการติดต่อเลยคุณต่าย
ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ กับเบอร์โทรกับเบอร์ 0961903294 นะคะ หรือว่าทางเฟซบุ๊กนะคะ จินตลากันธิกาฟาร์มค่ะ หรือว่าถ้าจะเข้าไปศึกษาเบิ่งก่อนก็ได้เนาะค่ะ ในช่อง YouTube ของใจนะคะ กระต่ายน้อยลูกอีสานคืนถิ่นค่ะ
กระต่ายน้อยลูกอีสานคืนถิ่น
จ้า
อยากไปเบิ่งเงินช่อง YouTube ก็ได้อยู่หั่น
ค่ะ
อ๋อ บัดนี้ถ้าพี่น้องอยากมาเบิ่งอยู่ฟาร์มนี่สิมาได้จังได๋ครับนี่
ค่ะ
อยู่นี่ เฮาอยู่ไสนี่
ค่ะ จะอยู่นะคะ บ้านป่าคางค่ะ ตำบลมิตรภาพ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามนะคะ หรือว่าเขาจะพิมพ์เข้าไปใน Google Map นะคะ ว่ากันธิกาฟาร์มค่ะ จะถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
กันธิกาฟาร์ม
จ้า
ผมมาแล้วก็มาบ่ยากนะครับอยู่นี่ก็มาง่ายอยู่
ค่ะ จ้า
โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรก็ต้องขอขอบคุณคุณต่ายนะครับ ที่มาเปิดฟาร์มปลาซิวควายให้ท่านผู้ชมได้รับชมเบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ